สวัสดีครับ น้องเอมาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของน้องเอทุกผู้ทุกคนครับ น้องเอมาแล้วจ้า มาครับ มื้อนี้มากิน ป่นปลาทูป่นปลาทู มีป่นปลาทูมีผักคือเก่าอยากกินยั่วๆจ้า ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า ใส่คำใหญ่ๆ ใส่คำใหญ่ๆจ้า มาจ้า ประธานใบนาด มาจ้าประธานใบนาด ตะขบยูยี่หมามุ้ยมูมูโคล่า มักเขียบมักกอกมักเงกจิมิ ลูกออสลูกกบลูกฮวก นะครับ พี่พรพี่มน พี่น้อยบุรีรัมย์น้องนกชาแนล มาจ้า ป่นปลาทูจ้า อืม มาละ มะเขือ ส่วนผักเสียนก็เพียง อืม มะระแซ่บๆ บ่ขม เลิศแท้ มะระขี้นกมีประโยชน์นะจ๊ะ มาค่ะนักเรียนนักเรียนทุกคน กับแม่ผอคนสวยจ้า อืม แซ่บมะเขือ หมูแดดเดียว ป่นแห้ง เอสั่งเขาว่าบ่ต้องเฮ็ดน้ำหลายอยากคุย ผักลวกก็มี แล้วกะหล่ำลวก ป่นปลาทู ก็ ขอยำก่อน เราขอบคุณที่ทุกการติดตามนะครับขอบคุณที่ฮักแพง ขอบคุณที่ ยังฮักยังคิดถึงกันห้องเรียนหรรษาเด้อ มีคนทักเข้ามา แม่ผอมาเปิดห้องบอกสั่นว่าโอ้แม่ผอยากอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ยังคิดฮอดคิดถึงนะคะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ทุกกำลังใจค่ะปีใหม่แล้ว ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมนะคะ รักแล้วรักเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ขอบคุณความฮักความห่วงใยนะคะยังถามกันเข้ามา บัดแล้วจิเปิดห้องเรียนมันสิเปิดห้องเรียน ห้องเรียนก็ยังเหมือนเดิมนะคะยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ เพิ่มเติมคือ รักนะ <laughs> ก็ไม่ครับ น้องเอต้องขอขอบคุณทุกผู้ทุกคนเลยครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เหลือที่ ที่คอยให้กำลังใจที่คอยให้ความห่วงใยที่คอยให้แบบ ความรักความใส่ใจและความเมตตาสินะครับ น้องเอ น้องเอจะมาถึงจุดนี้บ่ได้เลยถ้าว่ามี ถ้าว่ามีทุกคนให้ให้กำลังใจ คอย support สินะครับคอยแบบว่า ส่งพลังบวกมานะครับทุกคนถือว่าเป็น เป็นผู้มีพระคุณนะครับ ให้น้องเอได้ก้าวเดิน ก้าวเดินมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะทุกคนจริงๆ นะครับเพราะทุกคนอีหลีบ่ว่าจะเป็นไผกะซาม สิเป็น สิเบิงซื่อๆกะซามหรือบ่เม่นหรือสิเขามาเล่นในห้องเรียนเป็นนักเรียนจังซี่นะครับ หรือแม้กระทั่งกัลยาณกัลยาณมิตรทุกคน คือผู้มีพระคุณของน้องเอนะครับน้องเอจะมาถึงวันนี้ไม่ได้จะมาถึง ห้าพัน กว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วก็จะมีคนมา มาติดตามมาคอยให้กำลังใจและทุกคนรู้จักน้องเอไม่ได้เพราะว่า ทุกคนคือผู้ให้กำลังใจนะครับทุกคนคือผู้มีพระคุณนะครับ น้องเอบ่เคยลืมนะครับน้องเอบ่เคยลืมว่า กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ไม่ใช่น้องเอแต่ทุกคนคือทุกคนคือให้กำลังใจเพราะแล้ว ห้องเรียนนะครับก็ยังมีเหมือนเดิม ตั้งแต่ หมอลำก็ยังมีครูมีค่ายมี ระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์สินะครับเพราะฉะนั้นคนเราก็ต้องนึกถึงผู้ที่มีพระคุณ น้องเอกก็เลยบอกว่าที่ไหนเขาจะเปิดห้องเรียนได้เพราะบางเทื่อน้องเอกกับเมื่อยสินะฮะ ขอบคุณที่หลีครับ จะถิ่มยาปลากันเด้อ คิดจะบิน อย่าลืมดินที่เคยเหยียบ นะครับ ก็คืออย่าลืมคนที่มีพระคุณเท่านั้นแหละครับ เสื้อบคาวานน้องเอกก็จะน้องเอกก็จะมาถึงวันนี้ได้เป็นแค่ YouTube นะครับ ทุกอย่างว่าเป็นการงานหน้าที่ น้องเอกบ่เคยลืม คนที่คอยอยู่เบื้องหลัง ทุกอย่าง ว่าจะเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนฝูง ที่แบบเวลาแบบเรา เดือดร้อน หรือแบบ เราเคยแบบมีปัญหาในชีวิตแล้วเราปรึกษาจริงๆนะครับ จนทำให้เอแบบมีความแกร่งและเดินก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้จริงๆนะครับเหมือนกับใน YouTube เหมือนกัน ใน YouTube ทุกคน ทุกคนก็คอยให้กำลังใจคอย support เพราะว่าจะเป็น พี่ๆหลายคน ที่เอ่ยนามก็ดีหรือบ่เอ่ยนามก็ดีจริงๆนะครับทุกคนคือ คือผู้มีพระคุณต่อเอหมด อืม ก็ศิลปะของเรียนเดิม ครับ <laughs> มาครับ ที่บางทีลืมซื้อไผ่สินะครับอย่างอนเด้ออย่าเกลียดอย่างอนเพราะว่า มันหลายคนก็น้องเอเบ้ามันอาจจะซื่อๆสินะครับ ก็ยังหักคือเก่ายังคิดถึงทุกคน ยังเคารพพี่ๆทุกคน ธัญพืชธัญพืชมาเด้อธัญพืช น้องธัญพืช แบบ ผักหลายหลายกินอย่าง อืม ผักเสียม สมแล้วจ้ามือผุนเหรอครับ แบบพอดีอ่อนกิน อืมแล้วขม กินผักอะไร หลายสิ่งหลายอย่างที่ ผ่านเข้ามาในชีวิตเราตลอดปีนะครับมันมีหลายอย่างให้พบได้เจอ เรียนรู้เอา น้องเอเรียนรู้เอาหลายอย่างครับ มาปรับใช้ชีวิตเราได้ สิ่งไหนที่เคยผิดพลาดไป สิ่งไหนที่มันไม่ดีเลยเราถอยออกมา เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนครับ ที่คอยเมตตาน้องเอแล้วก็ คอย support คอยแบบ ให้กำลังใจนะครับทุกคนคือมีคือผู้มีพระคุณนะครับทุกคนคือ คนที่สร้างแรงบันดาลใจให้น้องเอได้ได้ได้ที่จะทำคลิปได้ที่แบบอยากจะทำคลิปอยากจะมาพูดมาคุยกับทุกคน นะครับ แม่ผอ.บ่ได้ลืมทุกคนนะครับแม่ผอ.ยังคือเก่านะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่ฮัก ขอบคุณที่เมตตาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เดี๋ยว ปิดคลิป ก็ รักทุกคนนะครับ มีอหย่างก็บอกกับกับสอนใดคือน้องคือนุงคือพี่คืออายคือเก่านะครับผม ปีใหม่แล้ว เริ่มต้นสิ่งที่ดีๆ นะครับแต่สุดท้าย ไม่มีการเปลี่ยนไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับรักก็คือรัก รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงบ๊ายบาย